ข้อเท้า เป่าให้เร็วเป่าให้เร็วเป่าให้แรง
อ่ายืนกินได้นะครับยืนกินก่อน
แอบตอนนี้สีชมพูรวดเร็วครับมาอยู่ที่จุดสุดท้ายเป่าลูกโป่งแล้ว มาลุ้นกันครับจะได้ยินเสียงลูกโป่งจากสีไหนก่อน
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว
อ่า ดึงดึงดึงครูเบลบอกดึงดึงดึงเออมาดึงครูจะเป่าแตนเธอแล้วเด้อ
ดูมันปูดเห็นหรอ
เออพูดเหียงเอาให้แตกนะครับเอาให้แตก
มาแล้วสีฟ้าตามมาแล้วครับสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองตามชมพูไปแล้วครับ
มาแล้วครับสีฟ้าตามมาติดติดแล้วแล้
สีเหลืองตาม
ว เอากองเชียร์ถอยหน่อยกองเชียร์ถอยหน่อยเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาตรงนี้
เร็วลูกยังพอยังพออรณียังพอตีตื้นได้
อ่าจะไปหัวจะไปให้มันหัว
ยังพอตีตื้นได้
อ่าเดี๋ยวเราหลังจากนี้ผ่านไปที่มีกล้วยเสร็จแล้วครับที่กองรายการมีกล้วยให้อีกหนึ่งลูกนะครับ
เพราะว่าเป่าลูกโป่งเนี่ยมันใช้เวลาอยู่
อ่าใครจะเอามาเอาได้เลยนะครับ
เอาเอาครับเอาเอาแล้ว
สีชมพูครับสีชมพูลงเข้าตัวแล้ว
มาแล้วไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ไอ้น้องจะเป็นลมละ
แซงเลยลูกแซงเลยลูกโป่งแซงเลยลูกโป่งสีเหลืองแซงเลย
เอาแล้วตอนนี้สีเหลือง สีเหลือง
แซงเลยน้องแซงพี่เลยน้อง
มาแล้วสีแดงกับสีฟ้า
แซงเลยเป่าลูกโป่งแซงเลยลูก
สีแดงกับสีฟ้า
เอาที่หนึ่งเลยนะคะ แซงเลยเอา
สีแดงกับสีฟ้าครับเอาละครับคนละห้าเมตรครับ
สู้ๆลูกโอ้ลูกใหญ่ละ
แก่นะ เออสีฟ้ายังหนึ่งสีเหลืองสีแดงได้หนึ่ง
โอ้สีชมพูทำไมเป่าลูกโป่งนานจังเลย
เก่งมากเก่งมากเป่าเป่าเป่า
ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
ไวมากเลย
อ่าเดี๋ยวก็ให้พี่เพนโชว์เป่าลูกโป่งนะครับ
อ่ามาแล้วครับเป่าเลย เอาละครับแกะเลยครับแกะเลย
ข้าวหอมสู้ๆลูก เอาที่หนึ่งเลยลูก
เอาละครับสีเหลืองชมพูใครจะแตกก่อนครับ
กองเชียร์กองเชียร์ด้านหลังหลบหน่อยกองเชียร์ด้านหลังหลบหน่อย
สีเหลืองชมพูใครจะแตกก่อนเอาครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก หัวอย่างเนาะ เป่าอีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ยังไม่ได้ยินก็ยังไม่ได้ยินแต่แต่
สีแล้วลูกโป่ง เอาเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับยังไงยังไงยังไงครับยังไงครับ
ยังไม่แตกครับยังไม่แตก
ยังไง ยังไง
จะลอยแล้วครับ
โอ้โหสีแดงมาเร็วมากสีแดงมาเร็วมากเอาแล้วครับสีแดงมาเร็วมากกรรมการดูด้วยนะครับกรรมการดูด้วยนะครับ
โอ้ตอนนี้สูสีครับสูสี
เอาแล้วเอาแล้ว เอาใครจะแตกก่อนเอาครับเอาครับเอา
สีอะไรจะแตกก่อนตอนนี้ลมจะหมดแล้ว
หยิกเลยเออหยิกเลยไม่เป็นไรมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
เอาละครับ สีชมพูก็ยัง